สวัสดีครับ อยู่กับ channel ของ Golf Buchido นะครับ วันนี้เราโรนินซามูไรจะเคลียร์บอสด่านที่ 5 wave 20นะฮะ ไม่รู้จะเคลียร์ได้ไหมนะครับ มีตายเกิดอยู่รอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองดูใส่ชุดเกราะซามูไรมานะครับ แล้วก็ดาบ2มืออิทูริวนะครับ โอ้มันอัดวิดีโอด้วยมันช้าเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
覚悟。
ดาบสายฟ้าโคตรแรง เฮ้ยโดน เดี๋ยวนะฮะ ต้องดูเชิงมันด้วย ใจเย็นอุตส่าห์มาถึง นะครับต้องเอาเลือดก่อนเอาเลือดเต็มๆก่อนเพราะไม่งั้นมันทีสองทีเราก็ตายแล้ว หลอยฟันมัน
これを見切れるか。
อะไรวะเนี่ย โดนไป 4,000 อุ้ย <laughs> ตายว่ะ แต่ว่าน่าจะเคลียร์ได้แหละ เคลียร์ได้แล้วนะครับ <laughs> ก็ ไม่ต้องไป กะบวกมันมากนะครับบางทีก็ต้องยืนเอาถอยเอาเลือดด้วยนะครับก็ต้องได้บัฟดีๆนะครับ โอกาสเคลียร์ก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับบอสตัวนี้ โอเคเลเวล40ต่อมาจากเมื่อคืนที่ ลงเทคนิคการเคลียร์บอส ด่านที่5 wave ที่10ไปนะครับโอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ